ข้อความจาก The Team พลังงานไบโอโฟตอน สนามพลังงานของแสงโคฮีเรน เรามาที่นี่เพื่อมาเฉลิมฉลองให้กับความสง่างามของคุณ เรายอมรับในความกล้าหาญของคุณ ในฐานะที่คุณเป็นรูปธรรมชีวิตที่มีความรู้สึกนึกคิด เป็นรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มาอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ มาอยู่ในมิติที่หนาแน่นทึบตัน ซึ่งมีความท้าทายอย่างมากแห่งนี้ แต่เราก็สังเกตเห็นว่าการมาอยู่ในร่างกายเนื้อแบบนี้ มันก็มีความน่าพิศวง มีความน่าพึงพอใจ มีความสุข มีความรักอย่างลึกซึ้งปะปนอยู่ด้วย นี่แหละคือสิ่งที่คุณกำลังจดจ่ออยู่ในขณะนี้อย่างที่มันควรจะเป็น แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังอยากจะเตือนความจำของคุณอยู่ต่อไปอีกว่า ที่คุณมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเปลี่ยนรูปแบบความสั่นสะเทือนของพลังงานแห่งอารมณ์ ความรู้สึกที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายให้ดีขึ้น เพราะว่ามันคือสิ่งที่ก่อเกิดเป็นจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก นี่คือภาระหน้าที่ของคุณที่จะต้องทำทุกๆชั่วโมง ทุกๆวัน ต้องทำไปจนตลอดชีวิตอีกด้วย เพราะคุณคือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างหลากมิติ นี่แหละคือข้อความที่เราส่งมาโดยตลอด นี่แหละคือข้อความของผู้ประเสริฐทั้งหลาย ของนักปราชญ์ทั้งหลาย ของคุรุในอดีตทั้งหลาย ที่คุณมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเติมแสงสว่างที่มีความตระหนักรู้ให้กับมิติ ให้กับโลกแห่งความเป็นจริงที่หนาแน่นทึบตันแห่งนี้ ซึ่งคำว่าแสงสว่างที่มีความรู้ที่เราหมายถึงนี้ ก็คือสภาวะแห่งจิตใจและหัวใจที่เป็นบ่อกเกิดของความคิด คำพูด และความรู้สึกแห่งความประทับใจ แห่งความสุข แห่งความรู้สึกขอบคุณนั่นเอง ซึ่งความสั่นสะเทือนเหล่านี้ก็จะไปทำให้พลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกมีความมืดทึบน้อยลงกว่าเดิม ที่พลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก มันมืดทึบอย่างที่เป็นอยู่นี้ก็เพราะว่า ชาวโลกผู้ที่ไม่ตระหนักรู้ว่าผลกระทบของคำพูด ความคิด และอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนั้นมีมากมายแค่ไหน ได้พากันผลิตแต่พลังงานของอารมณ์ความรู้สึกที่ยุ่งเหยิงป้อนเข้าไปให้กับมันนั่นเอง เกิดจากพลังงานแห่งการต่อต้านของชาวโลกบางคนด้วย เพราะว่าถ้าใครรู้สึกต่อต้านหรือไม่ชอบอะไรมากๆแล้ว ก็เท่ากับว่าคนคนนั้นกำลังไปเพิ่มพลังงานให้กับสิ่งที่ตัวเองกำลังต่อต้านหรือไม่ชอบอยู่ ก็เท่ากับว่าพวกเขากำลังใช้พลังอำนาจแห่งการสร้างสรรค์ของตัวเอง ในฐานะที่เป็นรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างไปในทางที่ผิดอยู่ด้วย ที่คุณเรียกตัวเองว่ารูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างนั้น จริงๆแล้วคุณไม่รู้หรอกว่าความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ซึ่งสักวันหนึ่งเมื่อมนุษยชาติวิวัฒน์ไปได้ไกลมากกว่านี้แล้ว เรื่องนี้จะกลายเป็นความจริงที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ซึ่งพวกเราก็ได้เคยบอกคุณไปแล้วหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้ว่าคุณคือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างจริงๆ เราก็จะตอกย้ำให้คุณตระหนักรู้ถึงความจริงในข้อนี้อีกต่อไปด้วย สิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดล้วนมีแสงสว่าง และก็กำลังเปล่งแสงสว่างออกมาจากข้างในด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งก็รวมถึงเซลล์ของสิ่งมีชีวิตสีเขียวทุกๆชนิด เซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตได้ทุกๆชนิด สัตว์ทุกๆชนิด รวมถึงมนุษย์ด้วย ต่างก็กำลังเปล่งแสงสว่างออกมาจากข้างในด้วยกันหมดทั้งสิ้น ซึ่งเป็นแสงสว่างเรืองรองที่มีความเข้มข้นต่ำๆ ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ชาวโลกบางคนก็ได้ยินยอมให้พรสวรรค์หลากมิติของตัวเองตื่นขึ้นมาแล้ว สามารถมองเห็นแสงสว่างเรืองรองอ่อนๆ ที่เปล่งออกมาจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ ยิ่งคุณมีจำนวนมากเท่าใด ที่ได้เปิดพรสวรรค์ที่ว่านี้ของตัวเองขึ้นมาแล้ว ความจริงในเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นเท่านั้นด้วย ความเป็นไปได้ที่เซลล์ในร่างกายของคุณสามารถเปล่งแสงสว่างที่สามารถมองเห็นได้ออกมานั้น ได้กลายเป็นเรื่องที่สงสัยกันมานานหลายปีแล้วในแวดวงวิทยาศาสตร์ของคุณ แต่ว่าในตอนนี้มันก็ได้มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ได้มีเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่ทำให้สามารถมองเห็นแสงสว่างเรืองรองที่เปล่งออกมาจากเซลล์ต่างๆได้แล้ว ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ของคุณเรียกเจ้าแสงสว่างเรืองรองที่เปล่งออกมาจากเซลล์นี้ว่า Biophoton Emission ดังนั้นสำหรับผู้ที่ต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามนุษย์โลกทุกๆคนคือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างแล้วก็ ตอนนี้มันได้กลายมาเป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าเจ้า Biophoton Emission ดังกล่าวนี้คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของพืชและสัตว์ทุกๆชนิด แต่สำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้วทั้งหลายเช่นคุณเป็นต้น ข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใดเลย แสงสว่างที่เซลล์เปล่งออกมานี้คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่เป็นที่รู้จักกันในนามของพลังชี่ หรือพลังปราณ หรือคือสิ่งที่ปราชญ์ยุคโบราณเรียกกันว่า กายแห่งแสงสว่างชนิดต่างๆนั่นเอง ในตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เริ่มที่จะค้นพบความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว แสงสว่างดังกล่าวนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณ แสงสว่างไบโอโฟตอนดังกล่าวนี้คือรูปแบบหนึ่ง คือแรงโคฮีเลนอย่างหนึ่งของการติดต่อสื่อสารระหว่างส่วนต่างๆของร่างกายเนื้อของคุณ ระหว่างเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณ และระหว่าง ดี เอ็น เอ ของคุณ มันทำหน้าที่เป็นเครือข่ายหลักสำหรับการติดต่อสื่อสารของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ มันทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการทุกๆกระบวนการของชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นๆด้วย หมายเหตุจากผู้แปลนะคะ โคฮีเลนหมายถึงความสม่ำเสมอกัน เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ จึงทำให้ความเข้มข้นสูงขึ้นตามไปด้วย เช่นแสงเลเซอร์เป็นต้น จากผู้แปลนะคะ แสงโคฮีเรนหรือแสงสว่างที่มีความเข้มข้นสูงและเป็นระเบียบนี้ หรือก็คือสนามพลังงานไบโอโฟตอนนี้ จะแทรกซึมอยู่ในร่างกายเนื้อของสิ่งมีชีวิต ห่อหุ้มร่างกายเนื้อของสิ่งมีชีวิตเอาไว้อยู่ มันจะทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการของสิ่งมีชีวิตทุกๆกระบวนการของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆด้วย มันคือสนามพลังงานของคลื่นความถี่และความสั่นสะเทือนที่แผ่กระจายออกมารอบๆกายของสิ่งมีชีวิต มันจะถ่ายทอดสัญญาณต่างๆไปสู่ทุกๆส่วนของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆด้วย เพื่อกระตุ้นกระบวนการทางชีวเคมี หรือเพื่อยับยั้งกระบวนการทางชีวเคมีภายในสิ่งมีชีวิตนั้นๆ แล้วแต่กรณี ทุกๆส่วนของร่างกายเนื้อของคุณจะมีการติดต่อสื่อสารกับแสงสว่างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันจะมีสักวันหนึ่งที่วงการแพทย์ของคุณจะรู้ซึ้งถึงความสำคัญของไบโอโฟตอนของเซลล์และของ ดี เอ็น เอ ของร่างกายเนื้อที่ว่านี้ เพราะว่าการตระหนักรู้ถึงสถานะของแสงสว่างดังกล่าวนี้ของเซลล์ จะสามารถชี้บ่งได้ว่าเซลล์เซลล์นั้นกำลังมีสุขภาวะที่ดีอยู่ หรือว่ากำลังป่วยอยู่ได้ คุณเองก็สามารถที่จะเริ่มต้นรับรู้ถึงแสงสว่างที่มีความตระหนักรู้อันนี้ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณเอง จากนั้นก็จงเริ่มต้นทำให้ไบโอโฟตอนของร่างกายเนื้อ และของเซลล์ในร่างกายเนื้อของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมา ด้วยจินตนาการว่าเซลล์ผิวหนังของคุณ รวมทั้งดวงตาทั้งสองข้างของคุณคือทางเข้าของแสงสว่าง จงทำให้มั่นใจว่าตลอดทั้งวันของคุณ คุณได้เติมพลังให้กับดวงตาทั้งสองข้างของตัวเอง ได้เติมพลังให้กับผิวหนังของตัวเอง ด้วยการป้อนแสงสว่างจากธรรมชาติให้กับเซลล์ผิวหนังของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่แสงสว่างจากคลื่นความถี่ หรือแสงสว่างจากไฟฟ้า หรือแสงสว่างจากแหล่งกำเนิดแสงสว่างใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้น จงตั้งใจจินตนาการว่า จงตั้งใจยินยอมให้แสงสว่างที่มาสัมผัสกับผิวหนังของคุณ แพร่ผ่านผิวหนังของคุณลงไปได้ แล้วทำให้ตัวของคุณเองเติมเต็มไปด้วยแสงสว่างโคฮีเรนที่มีพลังอำนาจในการเยียวยารักษาและเป็นพลังชีวิตนี้ ให้จินตนาการว่าระลอกคลื่นของแสงสว่างนี้กำลังเอิบอาบเซลล์ทุกเซลล์และ ดี เอ็น เอ ทุกๆ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ภายในร่างกายเนื้อของคุณอยู่ ซึ่งภายในระลอกคลื่นของแสงสว่างนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารแห่งความมีชีวิตชีวาและความมีสุขภาวะที่ดีบรรจุอยู่ด้วย หากเมื่อใดที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนื้อของคุณเกิดเสียสมดุลขึ้นมา หรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ก็ให้เอิบอาบส่วนนั้นๆด้วยคลื่นความถี่แห่งการบำบัดรักษาของแสงสว่างนี้ เพียงแค่เรียกมันมาใช้งานเท่านั้นเอง โดยการรู้สึกถึงหรือจินตนาการว่าพลังงานของแสงสว่างอันนี้กำลังสร้าง กำลังซ่อม และกำลังปรับปรุงแก้ไขให้ส่วนที่เสียสมดุลส่วนนั้นกลับคืนมาสู่สมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ พร้อมๆกับจินตนาการว่าคุณกำลังหายใจเอาแสงสว่างเข้าไปอยู่ แล้วจากนั้นก็ให้จินตนาการต่อไปอีกว่า แสงสว่างที่คุณหายใจเอาเข้าไปนั้น กำลังเข้าไปเติมเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณ ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง จนทำให้พวกมันมีระดับความสั่นสะเทือนของแสงสว่างโคฮิเรนสูงมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อใดที่คุณมองดูความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าของแต่ละวัน ก็ให้คุณจินตนาการว่าตัวเองกำลังดูดซับเอาแสงสว่างมาเติมเต็ม และมาเติมเพิ่มพลังให้กับเซลล์ในร่างกายเนื้อของตัวเอง จงรู้ไว้ด้วยว่า อาหารที่มีชีวิต เช่นผักสด ผลไม้สด จะผู้แปลนะคะ อาหารที่คุณรับประทานเข้าไปนั้น ก็มีอนุภาคของแสงสว่างอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นเวลาที่คุณรับประทานอาหารเหล่านี้เข้าไป ก็ขอให้คุณคิดว่าตัวเองกำลังรับประทานแสงสว่างอยู่ ซึ่งด้วยการทำเช่นนี้จะช่วยให้ส่งผลให้กายแห่งแสงสว่างของคุณมีความแข็งแกร่ง และมีความสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิมได้ จงฝึกฝนเป็นประจำทุกวัน วันละหลายๆครั้ง เพื่อหยุดความคิด แล้วสัมผัสรู้ถึง หรือรู้สึกถึง หรือจินตนาการว่ามีแสงสว่างกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่กลางกระหม่อมของคุณอยู่ จนทำให้เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณเติมเต็มไปด้วย หรือหล่อเลี้ยงไปด้วยแสงสว่างแห่งชีวิต และแสงสว่างที่ค้ำจุนชีวิตอยู่ คุณคือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง เพราะฉะนั้นแล้วจงเริ่มต้นนำเอาความสว่างไสวของตัวเองออกมาใช้ให้มากกว่านี้ได้แล้ว จงเริ่มต้นมองให้เห็นว่าตัวเองคือรูปธรรมชีวิตที่มีแสงสว่างเจิดจ้าได้แล้ว จงรู้ไว้ด้วยว่าทัศนคติของคุณก็สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อปริมาณแสงสว่าง ที่จะมีอยู่ในเซลล์แต่ละเซลล์ที่จะมีอยู่ภายในส่วนต่างๆของร่างกายเนื้อของคุณเองได้ด้วย จงยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้น โดยการเลือกอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้หัวใจของคุณร่าเริงแจ่มใสขึ้นมาได้จริงๆ จงถามตัวเองว่าคำพูดไหน ความคิดไหน และความรู้สึกไหนบ้างที่จะทำให้คุณรู้สึกสว่างไสวขึ้นมาได้ การกระทำไหนบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ จงหมั่นสังเกตความรู้สึกของตัวเอง จงฝึกฝนที่จะเป็นคนมองโลกในแง่ดี ซึ่งการฝึกฝนเช่นนี้ก็จะช่วยให้สนามพลังงานไบโอโฟตอนของคุณ ซึ่งก็คือความสว่างไสวเรืองรองที่อยู่ภายในตัวของคุณ คือแสงสว่างที่เป็นแก่นแท้ของเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณเองมีมากขึ้น และแข็งแกร่งมากขึ้นได้ ลายเซ็นทางพลังงานของคุณก็สามารถที่จะบ่งบอกถึงระดับคลื่นความถี่ของตัวคุณเองได้ด้วย ซึ่งคุณทุกๆคนก็คงเคยพบหรือเคยสัมผัสกับใครบางคนที่สามารถแผ่พลังงานแสงสว่างออกมาได้จริงๆกันมาบ้างแล้ว ซึ่งผู้ที่ตื่นรู้แล้วเหล่านี้คือตัวอย่างของสิ่งที่สามารถเป็นไปได้สำหรับรูปธรรมชีวิตหลากมิติทุกๆคน มนุษย์ทุกๆคนคือรูปธรรมชีวิตหลากมิติจากผู้แปลนะคะ คุณคือพลังงานอันบริสุทธิ์ คุณคือสนามพลังงานของแสงโคฮิเรนที่กำลังอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ แก่นแท้ของคุณก็คือแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวของคุณแต่ละคนนี้ จะไปเชื่อมต่อกับ จะไปสื่อสารกับทุกผู้ทุกนามในสนามพลังงานไบโอโฟตอนระดับโลกต่อไป ซึ่งก็เป็นสนามพลังงานของแสงโคฮิเรนชนิดหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน จงแผ่ส่งแสงสว่างของตัวคุณออกไป สู่สนามพลังงานแห่งจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกดังกล่าวนี้ โดยการสร้างภาพนิมิตหรือโดยการใช้จินตนาการ เพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณกระตือรือร้นและตั้งใจแผ่ส่งแสงสว่างของตัวเองออกไปสู่จิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกนี้ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำให้มันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอยู่ กำลังทำให้มันมีความตระหนักรู้แห่งแสงโคฮิเรนมากขึ้นอยู่ และเมื่อใดก็ตามที่คุณได้พบกับคนอื่น ก็ขอให้คุณจินตนาการต่อไปว่า สนามพลังไบโอโฟตอนของคุณเองกำลังติดต่อสื่อสารกับ กำลังถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารกับสนามพลังงานไบโอโฟตอนของคนคนนั้นอยู่ ให้ฝึกฝนโดยการจินตนาการให้เห็นแสงสว่างที่อยู่ภายในตัวของผู้อื่นด้วย ให้รับรู้ถึงแสงสว่างของพวกเขา เพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณทำเช่นนี้ มันก็จะไปช่วยให้เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของเขามีความแข็งแรงมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น ที่รักทั้งหลาย เรานับถือคุณในสิ่งที่คุณเป็น เรานับถือคุณในสิ่งที่พวกคุณกระทำด้วย เพราะว่าคุณได้พากันมาให้บริการอยู่ในเกมสามมิติแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง คุณก็กำลังนำเอาความจริงเรื่องนี้เข้าไปสู่แมทริกซ์ของคนทั้งโลกอยู่จริงๆ รวมถึงคุณก็กำลังนำเอาพลังงานแห่งการถ่ายทอดนี้เข้าไปสู่ทุกผู้ทุกนามที่คุณได้เจอเจออยู่จริงๆ คุณจงได้รับพรจากความพยายามของคุณเอง เราอยู่ที่นี่เสมอ เราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่คุณทุกเมื่อ ถ้าคุณเรียกหาพวกเรา The Team ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ